หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกับผม จะเดินทางไปไหนต่อครับ ท่านพระครูถามหลวงพ่อดำไม่กล้าใช้คำว่าเรา ด้วยเกรงภิกษุรัตตัญญูจะคิดว่าท่านตีเสมอ เรากับเธอจะพากันเดินทางข้ามภูเขาไปยังประเทศพม่า เธอจะได้ไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง หรือครับ ดีใจหนอ ดีใจหนอ ผมอยากจะไปนมัสการพระเจดีย์องค์นี้มานานแล้วแต่ยังหาโอกาสไม่ได้ อีกประการหนึ่งความที่ผมเคยรบกับพม่าในชาติที่แล้ว ทำให้ผมไม่ชอบพม่า ไม่อยากไปเมืองที่เคยเป็นศัตรูกับคนไทย สมัยที่ผมเป็นแม่ทัพ ผมเคยถูกพม่า จับไปเป็นตัวประกัน อยู่พม่าตั้งหลายเดือน กระทั่งแม่ทัพอีกคนหนึ่งเขาไปรับตัวกลับมายังกรุงศรีอยุธยา เรารู้แล้ว และในชาตินี้แม่ทัพคนนั้นเกิดมาเป็นผู้หญิง เธอจะได้ตอบแทนบุญคุณเขา เพราะพ่อแม่เขาจะมาขอร้องให้เธอไปรับลูกกลับมาเช่นกัน รับมาจากไหนครับ คงไม่ใช่จากพม่านะครับ ผมไม่อยากไปเมืองพม่าอีก ผมหมายถึงว่า ไปโดยไม่มีหลวงพ่อไปด้วยนะครับ ไม่ต้องไปถึงพม่าหรอก แค่จังหวัดชายแดน ตากหรือครับ หรือว่าเชียงราย ไม่ใช่ตากแล้วก็ไม่ใช่เชียงราย ถ้าเช่นนั้นก็กาญจนบุรี ผมจะไปรับเขาที่กาญจนบุรีใช่ไหมครับ เอาเถอะถึงเวลานั้นเธอก็จะรู้เอง แต่เวลานี้เตรียมตัวเดินทางได้แล้ว และขอย้ำอีกครั้งว่า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก จะใหญ่หลวงหรือใหญ่น้อยอย่างไร ผมก็ไม่กลัวครับ เพราะผมมีครูบาอาจารย์อยู่ชิดใกล้ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดอย่างไม่พรั่นพรึง เราบอกแล้วไงว่าให้พึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ จำพระพุทธวจนะบทนี้ไว้ให้ดี อย่าคิดว่าครูบาอาจารย์จะช่วยเธอได้เสมอไป ต้องช่วยตัวเองก่อน แล้วเมื่อตะกี้เธอพูดว่า ใหญ่หลวงหรือใหญ่น้อย คำว่าใหญ่น้อย ฟังทำแม่งหูยังไงชอบกล ทำไมไม่ใช้คำว่าเล็กน้อย เพราะใหญ่หลวง ก็น่าจะคู่กับเล็กน้อย หรือว่าเธอตกภาษาไทย หลวงพ่อดำรู้สึกกังขา หามิได้ครับ ผมเป็นคนที่เก่งภาษาไทย ชนิดหาตัวจับยาก ขนาดศาสตราจารย์ทางด้านภาษา ยังสู้ไม่ได้ เรื่องจริงนะครับ ศิษย์คุยเคืองด้วยตั้งใจจะยั่วอาจารย์ อาจจะจริงสำหรับเธอ แต่คงไม่จริงสำหรับเรา แต่ไหนลองอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ ว่าทำไมเธอถึงใช้ใหญ่หลวงคู่กับใหญ่น้อย อาจารย์ต้องการคำตอบ ก็ผมใช้แบบเดียวกับชาวบ้านเขาใช้นะครับ แบบไหน ชาวบ้านเขาใช้กันแบบไหน คำตอบของศิษย์ดูเหมือนจะยิ่งทำให้อาจารย์งงมากขึ้น เขาใช้คำว่าหลวง คู่กับคำว่าน้อยครับ เช่นเขาเรียกเมียคนหัวปีว่าเมียหลวง เมียคนถัดมาเรียกว่าเมียน้อย ไม่ว่าจะถัดมากี่คนก็จัดเป็นเมียน้อยหมด เอ ถ้าคนหัวปีก็ต้องคู่กับคนสุดท้องสิถึงจะถูก อาจารย์นึกสนุกบ้าง แล้วแต่จะตีความครับ สรุปว่าหลวงพ่อทราบเหตุผลแล้วนะครับว่าทำไมผมจึงใช้คำว่าใหญ่น้อย ทำไมไม่ใช้เล็กน้อย ก็พอทราบ แต่เราอยากขอเตือนเธอว่า อย่าไปตามอย่างชาวบ้านมากนัก เพราะเธอเป็นนักบวช เธอไม่ใช่ชาวบ้าน เข้าใจไหม เข้าใจครับ ศิษย์ตอบเสียงอ่อย เพราะเข้าใจแจ่มแจ้งว่าถูกอาจารย์ตำหนิเข้าแล้ว เข้าใจก็ดีแล้ว ออกเดินทางได้ พบกันบนยอดเขาตรงชายแดนนะ ชายแดนไหนครับ ก็ชายแดนไทยพม่าน่ะสิ ไม่น่าถาม ศิษย์ถูกอาจารย์ตำหนิเป็นคำรบสอง แต่ชายแดนไทยพม่ามีตั้งหลายแห่งนะครับหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อจะให้ผมไปพบชายแดนแห่งไหนครับ แห่งไหนที่มียอดเขาสูงก็พบกันแห่งนั้น ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน หลวงพ่ออย่าให้ผมคิดเองเลยครับ ผมเกรงว่าจะไปไม่ถึง เพราะคิดไม่เก่งเหมือนหลวงพ่อ เอาล่ะ เธอจะไปถึงอย่างแน่นอน แต่กว่าจะถึง เธอจะต้องผจญกับอุปสรรคนานับประการ หนักหนาสาหัสกว่าตอนไปป่าดงพญาเย็นมากนัก ทำไมหลวงพ่อชอบทรมานผม เราน่ะหรือทรมานเธอ เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แต่ก็ขอบอกเธอว่า เมื่อเธอฟันฝ่าอุปสรรคได้ จะทำให้เธอแกร่งและกล้าขึ้น อย่าลืมว่า มารไม่มี บารมีไม่เกิด เอาละ ออกเดินทางได้แล้ว ใช้คาถาย่นระยะทางได้หรือเปล่าครับ ตามใจ จะใช้คาถาอะไรก็ตามใจ แต่กว่าจะพบเรา เธอจะต้องปักกลดอยู่ที่เชิงเขาหนึ่งคืนก่อน ตอนเดินขึ้นเขาห้ามใช้คาถา ให้เดินอย่างมีสติ เหมือนกับเวลาเดินจงกรม เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วครับ ถ้าเช่นนั้น ผมก็ขอกราบลา ผมจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ท่านกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงออกเดินทาง คิดว่าลับตาอาจารย์ไปแล้ว จึงจะใช้คาถาย่นระยะทางที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม ขอให้โชคดี ส่วนเราจะนั่งพักอยู่ที่นี่สักค่อนราตรี แล้วจึงจะไปรอเธออยู่บนยอดเขา หลวงพ่อดำบอกลูกศิษย์ ท่านพระครูหยุดเดิน หันมาถามว่า หลวงพ่อจะใช้คาถาย่นระยะทางไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้คาถาย่นระยะทาง ถ้าเช่นนั้น หลวงพ่อคงจะหายตัวไป หรือไม่ก็ดำดิน ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ผมรู้แล้ว หลวงพ่อจะเหาะไป ที่หลวงพ่อบอกว่าจะพักอยู่ตรงนี้สักค่อนราตรี แล้วจะไป ก็แปลว่า หลวงพ่อจะรอให้คนเขาหลับกันก่อน จะได้ไม่มีใครเห็นตอนที่หลวงพ่อเหาะ สมภารวัดป่ามะม่วงคาดคะเน เมื่ออาจารย์ของท่านไม่พูดว่าอะไร ท่านก็ยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นถูกต้องทุกประการ เดินไปได้สักพัก ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงใช้คาถาย่นระยะทาง และมาถึงเชิงเขาโดยที่ยังไม่รู้สึกเหนื่อย ท่านจัดการหาที่ปักกลด เพราะอาจารย์สั่งให้พักอยู่ที่เชิงเขาคืนหนึ่งก่อน แล้วจึงเดินขึ้นไปพบท่านบนยอดเขา ยังมิทันจะมืด ท่านก็ต้องผจญกับคนป่า ซึ่งเป็นพวกเดียวกับผีตองเหลือง พวกนั้นกรูกันเข้ามา และใช้หน้าไม้ยิงมายังท่าน ด้วยประสงค์จะเอาเนื้อไปกินเป็นอาหาร แต่เมื่อลูกดอกที่ยิงมาไม่อาจทำอันตรายท่านได้ เลยพากันตื่นตกใจ และวิ่งเข้ามาหมอบอยู่เบื้องหน้า คิดว่าท่านเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่สามารถดลบันดาลเพศภัยให้เกิดแก่พวกเขาได้ ตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวว่าจะถูกลงโทษ คนเป็นหัวหน้าพูดด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ท่านต้องใช้วรปัญญา จึงรู้ว่าเป็นคำขอขมาลาโทษ ภิกษุวัยสี่สิบห้ายิ้มอย่างปราณี ชรอยคนป่าเหล่านี้จะมีบุญ เพราะพวกเขาเกิดประทับใจในรอยยิ้มของท่าน และคิดตรงกันว่า เจ้าป่าเจ้าเขาองค์นี้ ยิ้มสวยเหลือเกิน ท่าทางท่านคงจะใจดี คนเป็นหัวหน้าจึงพูดขึ้นว่า ข้าต้องขออภัยที่ไม่รู้ว่าท่านคือเจ้าป่าผู้ดูแลขุนเขาแห่งนี้ คิดว่าท่านเป็นมนุษย์ที่พวกข้าจะนำไปเป็นอาหารได้ ท่านพระครูเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด เพราะใช้วรปัญญา หากก็มีปัญหาว่าท่านพูดภาษาของเขาไม่ได้ ครั้นจะพูดภาษาของท่าน พวกเขาก็จะไม่เข้าใจ เห็นจะต้องใช้ภาษามือ ซึ่งนิยมใช้สอนคนใบ้ แต่คนป่าเหล่านี้ไม่ใช่คนใบ้ ท่านจึงลองใช้ภาษาจิตอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งจะสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ แล้วจึงสอนพวกเขาด้วยภาษามือบวกภาษาจิต มีใจความว่า การที่พวกเขาเกิดมาเป็นคนป่าอยู่ในดงพงไพร มิได้พบกับความเจริญเฉกเช่นมนุษย์ทั้งหลาย ก็นับว่าโชคร้ายพออยู่แล้ว หากพวกเขากระทำบาปโดยการกินเนื้อมนุษย์ ก็จะทำให้เกิดในที่ที่เลวยิ่งไปกว่า เช่นไปเกิดในนรก ต้องถูกลงโทษทัณฑ์ อย่างแสนสาหัส อันเป็นวิบากจากกรรมชั่วที่พวกเขากระทำ ทำไมพวกข้าจึงกินเนื้อมนุษย์ไม่ได้ หัวหน้าคนป่าถาม ท่านพระครูใช้ภาษาจิตบวกภาษามือตอบว่า เพราะมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ฝึกได้ พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย ตรัสสอนว่า ทันโตเสโถ มนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ คนประเสริฐคือคนที่ฝึกแล้ว ท่านไม่กินเนื้อมนุษย์หรอกหรือ เนื้อมนุษย์อร่อยมากนะ หัวหน้าคนป่ายังคงคิดว่าท่านเป็นเจ้าป่าผู้ดูแลขุนเขาแห่งนี้ ท่านจึงสื่อสารกับพวกเขาว่า ท่านเป็นสาวกของพระศาสดา พระศาสดาของท่านตรัสห้ามสาวกมิให้ฉันเนื้อสัตว์สิบอย่างได้แก่ เนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู เนื้อราชสีห์ เนื้อหมี เนื้อเสือโคร่ง เนื้อเสือดาว และเนื้อเสือเหลือง นอกจากเนื้อสัตว์สิบอย่างที่กล่าวมาแล้ว ที่เหลือนอกนั้นท่านกินได้ใช่ไหม แล้วท่านล่าสัตว์เองหรือเปล่า สมภารวัดป่ามะม่วง อธิบายให้พวกเขารับรู้ด้วยภาษาที่ท่านคิดขึ้นเอง คือภาษาจิตบวกภาษามือ ความว่า ท่านเป็นพระภิกษุ มีหน้าที่สั่งสอนประชาชน ให้ดำรงอยู่ในศีลธรรม เลี้ยงชีวิตด้วยอาหารที่ประชาชนนำมาให้ จึงไม่ต้องหาอาหารเอง การเป็นพระภิกษุมีข้อปฏิบัติที่เรียกว่าพระวินัย แบ่งเป็นข้อข้อ เรียกว่าสิกขาบท มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ภิกษุต้องปฏิบัติตามพระวินัย การล่าสัตว์เป็นการผิดพระวินัย ท่านจึงไม่ล่าสัตว์ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะนำอาหารมาให้ท่านกิน หัวหน้าคนป่าเกิดเมตตาอยากอนุเคราะห์ท่าน ท่านจึงขอบใจเขาและชี้แจงว่า ท่านไม่สามารถรับความอนุเคราะห์ของเขาได้ เพราะเลยเวลาฉันอาหารไปแล้ว พระภิกษุต้องฉันก่อนเที่ยง เลยเที่ยงไปแล้ว ฉันไม่ได้ แล้วท่านมีลูกมีเมียหรือเปล่า เขาถามอีก ท่านตอบว่า ภิกษุก็คือนักบวช ซึ่งนักบวชในศาสนาของท่าน ต้องประพฤติพรหมจรรย์ มีลูกเมียไม่ได้ หัวหน้าคนป่ารู้สึกศรัทธาในท่านพระครูมาก ได้สนทนากับท่านจนเป็นที่พอใจ และเมื่อทราบว่าท่านจะพำนักอยู่ในป่าแห่งนี้ จึงถามว่า ท่านไม่กลัวหรือ ป่าแห่งนี้น่ากลัวมาก กลางคืนเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ทั้งช้างป่า เสือ งู และอสรพิษมากมาย ท่านควรจะขึ้นไปนอนบนยอดเขา ภิกษุวัยสี่สิบห้าตอบว่าท่านมีวิชาที่จะป้องกันภัยจากสัตว์เหล่านั้นได้ ขอพวกเขาอย่าได้เป็นห่วงท่าน ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้เช้าพวกข้าจะนำอาหารมาให้ท่านกินจะไม่มีเนื้อสัตว์สิบอย่างที่ท่านบอกมา เขาคิดว่าจะขุดเผือกขุดมันและหาผลไม้มาให้ท่านจากนั้นจึงพากันลากลับ ท่านพระครูมองตามคนเหล่านั้นรู้สึกสมเพชเวทนาในความเป็นอยู่ของพวกเขา ดูเอาเถอะ แม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่มีจะนุ่งห่มต้องใช้ใบไม้มาปกปิดอวัยวะส่วนล่างเอาไว้เพื่อไม่ให้ดูอุจาดในตา วันพรุ่งนี้เมื่อพวกเขามาหา ท่านก็จะอนุเคราะห์โดยให้สมาทานศีลและรับไตรสรณคม อย่างน้อยก็ช่วยพวกเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สัตว์สิบชนิดซึ่งรวมมนุษย์ด้วยก็จะไม่ถูกล่าไปเป็นอาหารและที่สำคัญคือชาติต่อๆไปพวกเขา จะไม่ต้องมาเกิดเป็นคนป่าอีก หากปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านสอน ความมืดเริ่มโรยตัวเข้ามาปกคลุมอาณาบริเวณ อากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้น ท่านจึงเข้าไปในกลดและนั่งบำเพ็ญภาวนา ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโสบสาบอยู่ภายนอกกลด ท่านดูด้วยตาปัญญาก็เห็น งูเหลือมตัวมหึมา นอนรอจังหวะที่จะกลืนท่านเข้าท้องเป็นภักษาหาร นึกถึงตอนเป็นเด็กที่ได้ยินพวกผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง ว่างูเหลือมมันกลืนวัวกลืนควายเป็นตัวตัว ท่านก็เชื่อว่ามันสามารถจะกลืนพระผอมๆอย่างท่านได้โดยไม่ยาก วิธีป้องกันคือต้องสวดขันธปริตร จึงเริ่มด้วยบทขัดตำนานขันธปริตรดังนี้ สัพพาสีวิสชาตินัง ทิพพมันตาคทังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห พระปริตรอันใด ย่อมยังพิษอันร้ายแห่งงูร้ายทั้งหลายให้ฉิบหายไป ดุจยาวิเศษอันประกอบด้วยมนต์ทิพย์ อันหนึ่งพระปริตรอันใด ย่อมห้ามกันอันตรายอันวิเศษของสัตว์ทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวง ในอาณาเขตในที่ทั้งหมด ในการทุกเมื่อ เราทั้งหลายจงสวดปริตรอันนั้นเทิน ขึ้นบทขัดเสร็จแล้วภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงสวดขันธปริตรซึ่งมีจำนวนคาถาทั้งสิ้นห้าคาถา สวดกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ เจ้างูเหลือมตัวมหึมาจึงค่อยๆเลื้อยออกไปอย่างเชื่องช้า ครั้นเจ้างูเหลือมไปแล้ว อสรพิษอื่นๆนับร้อยตัวก็เลื้อยผ่านกลดท่านไป โดยไม่ได้ทำอันตรายแต่ประการใด การเป็นไปดังนี้ก็ด้วยอานุภาพแห่งขันธปริตรของพระพุทธองค์โดยแท้